กรณีสวแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ไปไอซ์แลนด์นะคะแล้วก็มีดราม่าว่าไปถูกไล่ออกจากร้าน ล่าสุดค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ยืนยันว่าจะไม่ฟ้องคู่กรณี แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา ชี้แจงถึงการเดินทางไปประเทศไอซ์แลนด์บอกว่าไปเรียนในหลักสูตรพระปกเกล้าจึงทำให้มีเพื่อนร่วมรุ่นเป็นสสมีออกทริปปีละครั้งและจัดขึ้นในช่วงสมัยปิดประชุมสภาแต่ว่ามีการจองล่วงหน้าไว้เป็นปีๆซึ่งปีนี้เป็นปีที่มีการเลือกตั้งทำให้สภาเลื่อนการเปิดประชุมขึ้นมาเร็วขึ้น ส่วนวันเกิดเหตุเป็นวันที่ไปหาร้านอาหารและเลือกรับประทานอาหารญี่ปุ่น ระหว่างรอเลือกเมนูอาหารปรากฏว่าก็มีบุคคลวิ่งเข้ามาพร้อมกับถือโทรศัพท์ไลฟ์สดด้วยความโกรธแต่ส่วนตัวเจอเรื่องแบบนี้บ่อยครั้งเป็นความเกลียดชังโดยที่ไม่ได้รู้จักกัน รู้สึกเพียงว่าเห็นใจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวจึงไม่อยากพูดอะไรในตอนนั้นและไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่วันรุ่งขึ้นกลับกลายเป็นประเด็นเพราะคู่กรณีนำภาพไปลงโซเชียล อย่างไรก็ตามยืนยันว่าไม่คิดฟ้องร้องคู่กรณีและไม่ทำอะไรจะเดินหน้าต่อและทำความเข้าใจกับสังคมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีอีกกรณีหนึ่งนะคะนี่ตามภาพเลยคือกรณีที่มีภาพคุณหญิงพรทิพย์เนี่ยค่ะไปนอนบนลาวามอสคุณหญิงพรทิพย์บอกว่ายอมรับเป็นความผิดพลาดไม่รู้ว่ามีระเบียบหรือมีกฎหมายที่ห้ามซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้ชมสารคดีบนเครื่องบินที่มีการเชิญชวนให้ไปเที่ยวที่ไอซ์แลนด์และมีภาพของคนนอนอยู่บนลาวามอสจึงไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนไปที่สถานที่จริงหากพบว่าจุดนั้นมีป้ายห้ามก็จะไม่เข้าไปอยู่แล้วค่ะ